สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายวรวุฒิ รมผักแว่น
ผมนายปฏิพลแก้วประกอบ
ผมนายอดิศร อินพรหมดันครับ และผมนายชัตพลกระเบากลางครับ
พวกเรานักศึกษา มหาวิทยาลัย ราชภัฏนครราชสีมา คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม โปรแกรมวิชา อิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม คุยกันมาแล้วก็ถ่าย ค่อยคุยกันมา ถามมันถาม
ถูกครับ ไม่เกี่ยวเนาะคนมาถ่ายคงถ่ายวิดีโอเพื่อนกูมาถ่ายให้นี่ที่ไหน พออธิบายนี่แหละ คือเขาถ่ายพวก
โอ้เราอ้างอีกมากไปแล้วไอ้พวก ดูเลย ถ่ายมากๆเลย เราทำงานเลย
มาเร็ว เชื่อกันมากิน เหม็นกลิ่น แล้วทำไมเขาต้องเอา
เดี๋ยววันนี้เราจะพาขึ้นรถไฟกัน
แผนกแบกหาม
แม่งมองข้างเลย
กูใส่ชุดนี้มาเพื่อแบกใช่ไหม ดูหลังแล้วนะครับรถไฟมาแบบ
เป็นรถที่บรรจุน้ำมันดีเซล พูดถึงอันตรายสูงมาก การเคลื่อนย้ายโดยรถไฟ จะเคลื่อนย้ายได้จำนวนมาก ครั้งละจำนวนมากและ มีความปลอดภัย คือวิ่งทางเส้นเดียวไม่มีรถสวนไปสวนมา นี่เป็นรถไฟที่แบบไม่มีตู้ safety เป็นแยกถัง แต่การบรรจุ เหมือนตู้ safety คือบรรจุถังเว้นถัง เพื่อป้องกันอันตราย ในการ
แม่มันหนักเกินไป
ประกายไฟ
ยาวใครก็ยาว ไปเลยสอบถามใครเลย
ที่ถังครับจะมี ป้ายบอกว่า ถังน้ำห้ามนำ ไฟเข้าใกล้ในระยะ 15 เมตร ก็คือการบอกระยะอันตราย ในการ จะเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ ที่ป้ายจะมีบอกว่า รถไฟขบวนนี้บรรจุ น้ำมันชนิดอะไร เท่าไหร่ ก็คือมีบรรจุน้ำมันออกเทนเบนซิน จำนวน 49,400 ลิตร แล้วก็ก๊าซ GP4 44,500 ลิตร บรรจุ โซล่าดีเซลหมุนเร็ว 42,900 ลิตร กิโลดีเซลหมุนช้า 40,500 ลิตร แล้วก็น้ำมันเตา 38,400 ลิตร จะมีหมายเลข โบกี้ เป็นหมายเลขประจำ รถไฟ การที่ รถไฟวิ่ง จะต้องมาจอดที่ จังหวัดนครราชสีมาเพื่อ นำหัวจักร ไปเติมน้ำมัน เพื่อจะไปส่งต่อที่ปลายทาง รถน้ำมันเลยครับ
เอาไปจากคอย
ลองคอยนะครับ ขับมาเพื่อจะทำรถของคอย
ไปส่ง
ไปส่งของแก๊สครับ
แต่ถ้ามีเวรที่โคราชเนี่ยก็รับไปของทันที
ก็คือ เอาหัวจักรมาเติมน้ำมัน
เพื่อมาตรวจเช็ค
ครับ
เครื่องจักรให้มันพร้อมที่จะปฏิบัติการต่อไป
ครับก็คือเป็นเรื่องของความปลอดภัย
นะ
ครับ แล้วลุงผ่านมาเนี่ยมัน เรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยของการบรรทุกน้ำมันเป็นยังไงบ้าง
ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับความปลอดภัยใช่ไหม อุปกรณ์ของรถพ่วงนี่มันดีอ่ะ อุปกรณ์รถพ่วงมันดีเมื่อรถจักรใส่น้ำล้อปั๊บเนี่ย รถพ่วงก็จะน้ำล้อก็จะจับ ดีใช้งานได้ดี
ก็จะมี
ก็ต้อง
มันก็จะมีข้อแตกต่างไหมแบบ รถที่แบบไม่มี safety กับที่มี safety
เราสูงอะไร
เราสูงโซ่ safety
safety ทางด้านไหน
ด้าน เหมือน โซ่แก๊สที่มีโซ่ safety มีโซ่ ครับ
อ๋อ ความปลอดภัยตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
รถแก๊สนี่
ครับเปลี่ยน
ความปลอดภัยของรถแก๊สนี่
แล้ว มันเดินเข้าไปหา
เฉพาะไอ้ถังแก๊สของเขาเนี่ยมันจะมีแบบสองชั้น
เวลามัน เปลี่ยนของ แล้วเวลาเราหลบแล้วเวลาเราเติมน้ำมัน
นะ
ปลอดภัยกว่าที่ตู้จะแล้ว
มีชั้นในแล้วก็ชั้นนอก ชั้นกลางนั่นคือน้ำ
เรา
หล่อเลี้ยงไว้อีกทีหนึ่ง
ชั้นกลางก็จะมีน้ำ
ชั้นกลางของตู้แก๊สจะมีน้ำหล่อเลี้ยงไว้ แล้วมันจะมีตู้ป้องกัน นะตู้ป้องกันระหว่างไอ้รถพ่วงกับรถจักร มันจะป้องกันไม่ให้แก๊สเข้ามากระทบ รถจักรเวลาเกิดอุบัติเหตุ
ครับผม แล้ว
แล้วนี่ไอ้รถน้ำมันนี่ โดยมากเนี่ยจุด
เดินอย่างเดียวเวลาลง
ไวไฟเนี่ยมันจะต่ำกว่าแก๊ส
ไฟต่ำกว่าแก๊ส
จุดไวไฟมันต่ำกว่าแก๊สมันถึงได้ ไม่ต้องมีตู้ป้องกัน
ครับ
เวลาเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยจุดไวไฟมันต่ำกว่า
ผมไม่อยู่เยอะเขาไม่
มันจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอย่างดีก็แค่
ครับ
น้ำมันรั่วไหลออกมา แต่รถแก๊สนี่ไม่ได้แก๊สเนี่ยอันตราย
ครับ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุความเร็วสูงๆความเร็ว70เนี่ย เกิดอุบัติเหตุตู้มลงมาหรือว่ารถจักรไปชนกับรถสิบล้อเนี่ย
ครับ
นะไอ้นี่จะเกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรงแล้วมันจะทำให้ไอ้ ตู้ป้องกันเนี่ยช่วยไม่ให้ไอ้ รถบรรทุกแก๊สเนี่ยมาชนรถจักร
ครับ แล้วเรื่องความเร็วในการขับรถ ในการขับรถไฟ
ก็อันนี้ต้องอยู่ในระเบียบและกฎข้อบังคับ
ครับจะมีระเบียบและกฎข้อบังคับครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผม
นี่คือการ เรามาถามผู้รู้เป็น
ตัวที่
ผู้ขับรถไฟบรรทุกน้ำมันที่มาจากแก่งคอยเพื่อจะนำไปส่ง ที่สถานีจังหวัดขอนแก่น ลุงก็เล่าให้ฟังว่า รถบรรทุกแก๊สกับรถบรรทุกน้ำมันจะมีข้อแตกต่างในการ save เพราะเนื่องจากรถแก๊ส มีอันตรายสูงมาก ถังบรรจุแก๊สจะมี ชั้นบรรจุแก๊สหนึ่งชั้น แล้วก็จะมีชั้นกลาง
เอา
เป็นน้ำ แล้วก็ชั้นนอก เป็นชั้น ห่อหุ้มอีกที การบรรทุกก็ จะมีข้อจำกัดเหมือนน้ำมันเหมือนกันคือจะมี บรรทุกช่วงเว้นช่วงเพื่อในการ safety ในการกระทบกระแทก รถน้ำมันจะมีอันตรายน้อยกว่า ถ้าเกิดมีอันตรายครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็น เพียงแค่น้ำมันรั่ว ในการขับ รถไฟก็ จะใช้ความเร็วตามมาตรฐานที่เขาข้อกำหนดของ กระทรวงคมนาคม และด้านนี้ครับ จะเป็น ตู้ที่มี safety จะมีข้อแตกต่าง ระยะห่างของตู้ safety จะประมาณ 6 ถึง 7 เมตร เดี๋ยวเราจะพาเดินชม รถที่บรรทุกน้ำมันครับ ที่เพิ่งมา นี่คือรถที่เพิ่งมาจอด จังหวัดนครศรีมา เพื่อเปลี่ยน หัวจักรนำหัวจักรมาเติมน้ำมัน และเปลี่ยนเวรคนขับ เพื่อป้องกันอันตรายในการขับ ส่วนด้านนู้นนะครับ จะมีตัวอย่าง รถที่ถูกปลดระวางแล้ว ก็คือ ความปลอดภัยน้อย จะเห็นว่าสภาพ มันเก่า มีความผุพัง การเปลี่ยน ถังน้ำมันก็คือจะมีกำหนดเวลาระยะเวลาตามข้อกำหนดของ การรถไฟไทย อีกส่วนหนึ่งคือผู้ขับรถไฟ จะต้องไม่ประมาท ขับรถไม่ประมาทเลินเล่อ จากที่เคยเห็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่ๆมาก็คือ รถไฟชนกับรถบรรทุก มันทำให้ มีความเสียหาย มาก เพราะว่ามันจะทำให้เกิดแรงกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง ผู้ขับรถควรจะคำนึงถึงความปลอดภัยให้มากที่สุด ความแตกต่าง ระหว่าง รถบรรทุกน้ำมันกับรถบรรทุกแก๊ส ก็คือ
ถ่ายไป
รถบรรทุกแก๊สจะมี ชั้น ที่มากกว่ารถบรรทุกน้ำมัน คือส่วน ชั้นที่หนึ่งคือบรรทุกแก๊ส ชั้นที่สอง เป็นน้ำเพื่อลดทอนในการ กระทบกระแทก ทำให้เกิดประกายไฟ รถบรรทุกแก๊สจึงมีความปลอดภัยมากกว่ารถบรรทุกน้ำมันครับ
เยอะไหมเนี่ย
แค่หน่อยเดียว
โอเคใช่ของอะไร ของพอไหม เอาพอไหม
082มันไม่เห็นมี
โอ้แตกต่าง ไอ้วันพูด มันอยากพูดเขา
จะเป็น พอแล้ว ตัดตัวยาก
มันจะ ก่อน
คือสับสน หอยกินหอยอร่อยหอยขม แต่หอยนางรม
นี่คือน้ำมันที่รั่วไหล
หอยขมหอยสาบ อะไร หอย
สวิง มอเตอร์มอชั่น
อาแดง
อันนี้คืออะไร ครับและนี่ก็คือโบกี้น้ำมันที่หมดอายุการใช้งานแล้ว ความปลอดภัยในการเคลื่อนย้ายก็ น้อยลง จึง ถูกปลดระวาง ครับและเดี๋ยวผมจะพามาดูรอบๆตัวถังว่าสภาพเป็นยังไง จึงถูกปลดระวาง มาจอดไว้ใน รางแบบนี้ครับ เชิญครับ จะเห็นได้ว่าสภาพรอบๆตัวถัง ขึ้นสนิมหมดแล้วครับ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันล้างแล้วแสดงว่าหมดอายุการใช้งานแล้ว ยังไงดีวะมันล้างแล้วไหนเนี่ย
ครับ และขอขอบคุณ การรถไฟแห่งประเทศไทย จังหวัดนครราชสีมา ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำ
และ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ คุณลุงบรรจงทองอลามดี ที่ให้ความรู้แก่เราในเรื่องการ ขนย้ายน้ำมัน และความปลอดภัยในการขนย้ายน้ำมัน ทางรถไฟ
สวัสดีครับ
ครับ